สบายดีทุกคนตอนนี้เขาก็อยู่ที่ตลาดสด เทศบาลท่าอุเทนเนาะมาเบิ่งบรรยากาศตลาดตลาดสดท่าอุเทนกัน มาเบิ่ง นี่ทุกคนป่าหลายขนาดเลย แม่ค้าครัวให้พร้อม อันนี้ป่านางเนาะแม่ค้านี่ป่านาง
ปลานางแก้มปลาเสื่อมแก้มต้นจ้ะ
อ๋อขายโลเท่าไหร่จ๊ะ
จ้าตัวใหญ่สองร้อยสี่สิบค่ะ ตัวเล็กสองร้อยยี่สิบ
อ๋อ มันมีมีตัวใหญ่อยู่ข้างล่างเนาะ
จ้ามีตัวใหญ่จ้ะ อันเลือกเอาจ้ะ
จ้า
อย่างนี้ปลายอนโลละสองร้อยจ้า
ขอบคุณค่ะ มีปลายอนทุกคนปลาหลายๆอยู่ตลาดนี่
ปลาคนละสองร้อยเหมือนกัน ปลาตองละร้อยห้าสิบจ้า
จ้า
ปลาขาวเลยโลละร้อย
เนี่ยปลากดยังสดๆอยู่เลยเนาะ
จ้าปลาคนยังสดๆ
ปลาตองทุกคนเอาไปลาบเนาะ นี่สะออนปลากดเพิ่นโอ้
ปลาเสื่อมแก้มต้นจ้ะแม่ ปลานางปลาเสื่อมอันนี้เสื่อม
ตลาดนี้ป่าหลายๆทุกคน อ่ะหันมาทางนี้ มีรางวัลที่หนึ่งนำ <laughs> ขารางวัลที่หนึ่งป่าหลายขนาดเลย
ปลาแม่น้ำโขงปลาเยอะค่ะ เป็นปลาธรรมชาติค่ะคุณพี่
จ้า อ๋อ ค่ะ
ปลาธรรมชาติหมดเลยจ้า
นี่ ปลายอนเนาะ
ปลายอนธรรมชาติเราจ้าปลาบ้านเฮาจ้าอันนี้ปลาจูดเขียวค่ะ
ค่ะ จ้า
ดันมานี่เนาะ
แม่เพิ่นขายเนื้อเนาะหั่นให้เรียบร้อยเลย
อันย่างเรียบร้อยเนื้อติดมัน
มี มีหอยนำทุกคนมีหนังเค็มพร้อมเผาให้เรียบร้อยเลย
อ่ะ
หน่อไม้ จ้า ปลาปลาหลายขนาดเลยทุกคน ตลาดท่าอุเทนมีปลาหลายเนาะ แมงที่สอน ไปทุกคนย่างต่อเลย อันนี้คือตลาดสดท่าอุเทนเนาะ มาย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศ อันนี้คนขายเห็ดฟางทุกคน
คุณอะไรแม่ถุงอยู่นั่นให้ราคาถุงอยู่นั่น อ่านั่นแหละเลือกเอารถแม่
หนังหมูเนาะหนังหมูต้มสุกแล้ว
หนังวัวค่ะ
อ๋อหนังงัวเหรอคะ <laughs> หนังงัว
มาขายใส่ผักยาย
มาทุกคน ย่างมาเลาะเบิ่งข้างใน ข้างในเพิ่นก็จะมีขายผักเนาะขายผักขายปลา
ร้อยห้าสิบสมช่วยเนาะ พี่น้องจะกินก็ร้อยสี่สิบไหม
ของบ้านเฮาเอาโลด
ของบ้านเราเด้ บาทจ้า
ทุกคนมาเบิ่งป่าอีก ป่าหลายขนาดเลย
ค่ะ
เอาเลยครับของสดๆอันนี้มาใหม่ๆ
อ๋อป่า
มาเลยจ้า ขีดละสิบจ้า
แม่เพิ่นกำลังเลือกปลา
เบิ่ง
อ่ะอันนี้เขาเอิ้นปลาหยังรู้ไหมคะ
เอาปลาสกางจ้า
ปลามาสักเลยนี่
ปลามาแต่ดงยางห้าแม่
ปลามาแต่ดงยาง
ห้าห้าสิบ
เอาอีกห้าร้อย
จ้าเอา
โลแล้วก็นี่ ลงยาง
มาแต่ดงยางดงมาเฮียนก็ได้
เออโอ้ยนั่นก็ใครรู้บ่
โอ้ยเนาะดงมาเฮียน
โลเท่าไหร่บาทนี่
โลละร้อย อันนี้ห้าร้อยหนึ่งกล่อง
ของนี่นี่บ่
จ้า
ปลาถึกมองเนาะ
แม่เอาเลือกซะอีกแม่ แต่มันฮอตร้อยจะเลือกซะอีกแม่ ปลาถึงโมง
เอาไปปิ้งเนาะทุกคนสะอ่อนเด้
พ่อแม่ป่า ฮอตหรือเปล่า
รถแล้วเขามันยังบ่ได้ปิ้งได้สิเฮ้ย
ยังตัวหนึ่ง
<laughs> ปลาสดสด
สดๆจ้า
สดกว่าไหม สดกว่าปลากับแม่ค้าอันนี้เลย
เอาขีดหนึ่ง
<laughs>
ไป
ข้างในจะขายอันเห็ดเนาะทุกคนขายเห็ดขาย
อย่าไปจิ้มปลาทูแม่วะ
ไก่ขายปู ขายปลาทู
มาถอยถอยมานี่มา โอ้ยไปเหยียบผ้ายายวะ
<laughs>
เออไปกินกินไหมยังสตรอเบอรี่นะ
มาเบิ่งทุกคนอ๋อเพิ่นปิ้งไก่เนาะปิ้งไก่ปิ้งเครื่องใน โอ้ข้างหลังปิ้งแบบสดๆเลย ขายดีร้านนี้นี่ขายดีเด้อทุกคน ปิ้งนำกระบทัน มาเบิ่งร้านนี้นำ ขายปิ้งไก่เนาะ ขายปิ้งไก่จ้า มาเบิ่งบรรยากาศตลาดอยู่ข้างในเนาะ นี่ เป็นเครื่องในเนาะทุกคนเพิ่นต้มสุกแล้ว อ๋อเป็นตาแซ่บเนาะ
ค่ะแซ่บค่ะ แซ่บลูกถ้ากินข้าวบ่แซ่บมันก็บ่แซ่บกินข้าวแซ่บมันก็แซ่บโลดลูกเอ้ย
<laughs> จ้า แซ่บแซ่บ เข้ามาข้างในทุกคนอื้อฝา เป็นตาก เนี่ยเป็นถุงเลย
เอาทอด
หวายทุกคนหวายอ้าวหวายเป็น เป็นมัดเป็นมัดเลย ปลาตองทุกคนปลาตองหลายขนาดเลยตลาดนี้
ต้มมาเรียบร้อย
ขายเห็ดบดผักหวาน เห็ดบดเป็นงามเลย มาเบิ่งปลาทุกคน ปลายอน อันนี้เป็นปลาเพาะเนาะปลาปลาตัวใหญ่ขนาดเลย ตัวแล้วก็มี
ไม่ได้ยินเสียงเธอหรอก
ขายพวงเท่าไหร่จ้าแม่ค้านี่
พวงละร้อยจ้า
อันนี้พวงละร้อยเด้อทุกคน
ไปเสียปลานี่ไปเพื่อเพราะว่ามันอื่น
อันนี้ปลาเข็งทุกคนปลาเข็งตัวบักใหญ่เนาะ ปิ้งให้เรียบร้อยแล้ว มีหันหนัง